ครับโค้ชเฮียครับวันนี้ สามารถชนะ ไปสามประตูต่อศูนย์ครับวันนี้รูปแบบเกมเป็นไงบ้างครับพอใจผลงานของลูกทีมไหมฮะ
เอ่อสำหรับวันนี้นะครับมันเป็นแมตช์แรกของทีมเวียงพิงเรนเจอร์นะครับอ่าชนะทีมเทพศิรินทร์ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ นะครับ ก็พอใจในในระดับหนึ่งของของเกมบุก และเกมรับที่เราไม่เสียประตู เราคาดหวังว่าวันนี้ เราจะทำประตูให้มากที่สุด แล้วก็ไม่เสียประตู น้องๆทำได้ตามเป้า แต่ผมคิดว่าทีมเรา มีดีมากกว่านี้ที่จะจะสามารถ เจอคู่ต่อสู้ที่ที่ที่หนักกว่านี้ได้ครับ
ครับเห็นข้อเด่นข้อด้อยของทีมวันนี้ยังไงบ้างครับ
อ่าข้อแรกที่เราเห็นคือเรื่องของเรื่องของร่างกายนะครับ ร่างกายที่เราเราซ้อมมาน้อยนะครับ แล้วก็บางบางคนที่เข้ามากับทีมไม่ไม่มากพอ ก็จะไม่เข้าใจเรื่องเทคนิค หรือว่าแท็กติกที่เราวางไว้กับฟิตเนสเพราะเราเตะบ่ายโมง นะครับทำให้สภาพฟิตเนสเราเราเราถดถอยบ้างในบางบางโอกาส แล้วก็มีตัวเจ็บหลายตัว ซึ่งเราต้องกลับไปดูอีกทีว่าฟื้นฟูทันไหมครับ
ครับ สำหรับแมตช์หน้าครับของของเวียงพิงครับ
อ๋อสมัยหน้าของพิงพิงก็ต้องเต็มที่นะครับ เพราะเราเจอทีมที่ดีกว่าเทพศิรินทร์เป็นทีมสตาร์พาวเวอร์จากเชียงรายนะครับ ส่วนรูปแบบเกมพรุ่งนี้ก็จะเข้ามา scout ดูอีกทีว่าเขาเล่นรูปแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะผ่านได้นะครับ ถ้า นักกีฬาเรากลับมาสู่สภาพที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็วิธีการเล่นเล่นตามที่ตามที่เราวางแท็กติกได้ ก็คิดว่าเรามีโอกาสเก็บสามคะแนนผ่านเข้ารอบไปต่อไปได้ครับ
ครับฝากถึงคนที่จะเข้ามาเชียร์ครับที่สนาม
อ๋อ ก็ฝากถึงแฟนคลับ หรือว่ากองเชียร์แถวเชียงใหม่ที่ เชียร์ทีมเวียงพิงเรนเจอร์นะครับ ทีมนี้เป็นทีมของคนเชียงใหม่นะครับ ที่สร้างขึ้นมา จากคนเชียงใหม่เพื่อคนเชียงใหม่นะครับ เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฐานะตัวแทนของคนเชียงใหม่ ก็ถ้าใครมีโอกาสที่เข้ามาอยู่แถวแถวดอยสะเก็ดราชมงคลดอยสะเก็ดนะครับ เชิญครับ วันอาทิตย์ สิบสามนาฬิกาตรงนะครับ เจอทีมสตาร์พาวเวอร์ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ